พิรยาคณปติ เป็นพระคเนศที่เก่าแก่ที่สุดในโลก อยู่ในหมู่บ้านปิรายาปติ ทางตอนใต้ของประเทศอินเดีย ชาวทมิฬจะเรียกพระคเนศว่าปิรายา เทวาลัยแห่งนี้เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนจำนวนมาก ผู้ที่มากราบไหว้บูชาจะได้รับพรให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา จนเป็นที่เลื่องลือ มีผู้ให้สมญานามท่านว่า กันปะกะวินายกา หมายถึง ผู้ที่ประทานสิ่งที่ต้องการเสมือนต้นกระประพฤกษ์ เพราะคนเชื่อว่าขอสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น เทวาลัยแห่งนี้มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่พุทธศักราช เก้าร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด สร้างโดยวิธีสลักโขดหินขึ้นมาเป็นเทวาลัย ไม่ใช่โดยวิธีก่อสร้างทั่วไป โดยพระราชาราชวงศ์ปานทยะยุคต้นๆ เทวรูปขององค์พระพิฆเนศและศิวลึงก็แกะสลักจากหินเป็นก้อนๆ มีอักขระจารึกผู้ที่ก่อสร้างองค์พระพิฆเนศเป็นภาษาทมิฬ ซึ่งภาษาที่ใช้นั้นอยู่ในระหว่างพุทธศตวรรษที่เจ็ดถึงพุทธศตวรรษที่สิบ ลักษณะที่แตกต่างไปจากพระคเนศองค์อื่นๆ คือมีงวงหันไปทางขวา ซึ่งเป็นลักษณะที่หาได้ยากยิ่ง เสมือนกับสังทักษิณาวัตร ลักษณะอีกประการหนึ่งก็คือเทวรูปของพระคเนศองค์นี้หันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ อีกสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกว่าเทวาลัยแห่งนี้มีความเก่าแก่ก็คือร่องรอยของการบูชาต้นไม้ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำเทวาลัยแห่งนี้ คือไม้มัทุธรรม ปัจจุบันต้นไม้ต้นนี้ได้ตายลงแล้ว แต่ก็ยังได้รับการกราบไหว้มาจนถึงทุกวันนี้